สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกุมทุกท่าน ชาวราศีกุมเป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนโทน้ำชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมีความก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นท่านที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่นชาวราศีกุมเป็นคนขี้อายและเป็นคนค่อนข้างเงียบโดยกำเนิดแต่ในทางกลับกันก็เป็นคนประหลาดและกระตือรือร้นอย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีนี้ชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความลุ่มลึกและมีสติปัญญาสูงอีกทั้งยังชอบช่วยเหลือคนอื่นชาวราศีกุมยังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่งซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ถึงเวลาที่ปู่พญานาคราชจะให้ท่านสมดังใจปรารถนาแล้ว สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้เช่นเคยนะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และอาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกหลานสายทานพญานาคราชนั้นที่เห็นคลิปนี้ที่เห็นหัวข้อคลิปนี้แล้วจะรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจแล้วอยากเข้ามาฟังนะครับ สืบเนื่องด้วยว่าปีนี้นั้นเป็นปีแห่งพญามังกรกลับบ้าน พญามังกรก็คือพญานาคนั่นเองนะครับและเป็นปีที่เราพญานาคราชจะมีกำลังจะมีบารมีที่จะช่วยอุ้มชูช่วยให้โชคให้ลาภลูกหลานสายทานพญานาคราชนะครับและ ในเดือนนี้นะครับหลังจากที่ดาวราหูอมจันทร์ ใน ห่วงที่ผ่านๆมานี้นะครับโชคชะตาได้เปิดแล้วและสำหรับลูกหลานสายทานพญานาคนะครับจะมีโชคมากกว่าคนอื่นใดทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วหากใครที่ได้บูชาได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องก็ขอให้ทำอย่างนี้ต่อไปอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับและหากท่านใดที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องก็ขอให้หาวิธีหาแนวทางปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับและ มาเช็คกันนะครับว่าในเบื้องต้นตัวของท่านนั้นเป็นลูกหลานหรือสายทานของพญานาคราชที่ได้มาเกิดหรือเปล่าลองดูนะว่ามีข้อไหนที่ตรงกับท่านบ้าง คนที่เป็นพญานาคมาเกิดนั้นมีมากในยุคนี้ เพราะยุคนี้คือยุคของพญานาคขึ้นมาเกิด มาเพื่อสร้างบารมีมาเพื่อปกป้องพระศาสนาของพระโคดมให้ยืดออกไปอีกดังนั้นจึงเห็นได้ชัดเจนว่าลูกหลานพญานาคมีเยอะมากในปัจจุบัน และที่สำคัญคือพญานาคเป็นสายที่เข้าใจยากที่สุดล้ำลึกที่สุดมีทรัพย์มากเป็นกลุ่มพิเศษเหนือคำที่จะบรรยาย มีแต่ลูกหลานเท่านั้นคนที่ปฏิบัติเองเท่านั้นถึงจะรู้เองคนอื่นไม่สามารถที่จะมาล่วงรู้ได้ คนที่เป็นชาวบาดาลมาเกิดนั้นเป็นสายเลือดของพญานาคราชพวกนี้จะมีจิตดั้งเดิมเผ่าพันธุ์เดิมติดตัวมาบุญบารมีรัศมีแห่งพญานาคจะส่งผลต่อแม่ที่อุ้มท้องเมื่อตอนเกิดดังนั้นเมื่อตอนท่านเกิดที่ถือกำเนิดมาเป็นคนนั้นก็จะมีดวงดาวตกฟากหรือดาวตกมีแสงบารมีคอยนำทางให้มาเกิด ส่วนวันเดือนปีเกิดก็จะแสดงชาติกำเนิดแห่งสายเลือดพญานาคตามลำดับบารมี หากสืบสายเลือดกษัตริย์โดยตรงพวกท่านจะเห็นได้ชัดเจนหน่อยว่าจะสามารถระลึกชาติได้เร็ว เพราะมีตัวสัญญาณความจำติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาด้วย และจะมีพญานาคราชคอยตามคุ้มครองตั้งแต่เด็กแบบเงียบๆจะมีญาณพิเศษติดตัวมาสามารถสื่อสารกับโลกทิพย์ได้หรือเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นนั่นเองนะครับ และลูกหลานพญานาคที่มาเกิดนั้นจะมีสันดานติดตามมาด้วย คือจะเป็นคนที่รู้รับผิดชอบชั่วดี โดยไม่ต้องมีใครสอน จะรู้จักแยกแยะได้เอง ถ้าหากจะมีหลงผิดไปบ้างในบางครั้ง แต่ก็จะสำนึกผิดได้อย่างลึกซึ้งและดึงตัวเองกลับมาได้ เป็นคนที่เข้าใจยาก โลกส่วนตัวสูง เป็นคนใจเย็น แต่ถ้าได้โมโหแล้วก็โมโหร้ายมาก เอาแต่ใจตนเองมากเช่นกัน เป็นคนที่ช่างเจรจา หลักแหลม เจ้าคารม เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป รู้หลักนักปราชญ์ สามารถแก้ปริศนาเทวดาได้ด้วยสติปัญญาของตนเอง และที่สำคัญเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ นั่นเป็นเพราะบุญจากอดีตชาติที่สะสมมา ปกติเป็นคนค่อนข้างดุหรือเอาเรื่องใครพูดอะไรผิดหูไม่ได้เลย เจ้าชู้มาก แต่หากได้รักใครแล้วก็จะรักจริงมากๆเช่นกัน แต่บ่อยครั้งที่จะผิดหวังในความรัก นั่นเป็นเพราะว่ากรรมเก่าของพญานาคนะครับ และที่สำคัญเป็นคนมีจิตเมตตาธรรมสูง จะรู้ธรรมได้เองโดยไม่ต้องสอนมาก หากได้ปฏิบัติธรรมจะไปได้เร็วมาก เนื่องจากเชื่อมบารมีเดิมเป็นทุน และที่สำคัญหากใครที่ไม่ใช่สายลูกหลานพญานาคจะไม่มีจิตปรารถนาที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพญานาค ไม่อยากเห็นไม่อยากพบ ไม่อยากเจอ สำหรับวันเกิดของ ลูกหลานพญานาคราช อันดับแรกได้แก่วันเสาร์เป็นวันเกิดของผู้ที่มี สายยานแห่งนาคราชตามประวัติของพระพุทธรูปนาคปก ซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์ ลักษณะที่ผูกติดมากับอดีตชาติมาตั้งแต่ปางก่อนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นคนเกิดวันพฤหัสปีมะโรงเป็นเอกและปีมะเสงเป็นบริวาร และปีอื่นๆเป็นบุพกรรมนำพา และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับลูกหลานพญานาคราช ดังนั้นแล้วหากทุกท่านฟังแล้วรู้สึกดีต่อใจ รู้สึกว่าตัวเองคือลูกหลานพญานาคราช ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อที่จะได้เป็นบุญกุศลให้กับท่านอื่น ที่เป็นลูกหลานพญานาคราชเหมือนกัน แต่ยังไม่รู้ตัวได้มีโอกาสรับชมรับฟังคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้เริ่มปฏิบัติทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเหล่าองค์ท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ